สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราปูหญ้าเสร็จแล้วนะคะ เราจะ มาดูความสำเร็จของตัวเองค่ะ ครั้งแรกในชีวิตของการปูหญ้าของสาวพัดกกอกค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เหลือเหลือกิ้งนิดหน่อยใช่ไหมคะ แล้วก็ล้างใบหญ้า แล้วก็เสร็จเลย
ปลูกเก่งเก่งก็ดูเลยปลูกปั๊บเขียวทันที
ปลูกแล้วเขียวเลยค่ะ บ้านข่อยเอิญเขียวสลือ
เออปลูกแล้วติดให้เห็นทันที
ปลูกแล้วก็หดน้ำก็เขียวเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
นี่นะคะ เจ้าของหญ้า เจ้าของสวนนะคะ
ไกลมาจากกรุงเทพมหานคร
ไล่หญ้าเตือนใจมาจาก มาจากบางใหญ่แม่นไหมคะ บางบัวทอง
บางบัวทองจังหวัดนนท์หรือเปล่า
เงียบ
จังหวัดนนทบุรีเออนนทบุรีบางบัวทอง
บางบัวทองนี่นนนนทบุรีใช่ไหมคะ มาจากนนทบุรีนะคะ
นนทบุรีบางบัวทองสิริมงคล
นี่เรามาดูต่อนะคะ ผลงานการปลูกหญ้าของเรานะคะ นี่ค่ะ เหลือรดน้ำนิดหน่อยนะคะ งานปูหญ้าหลังนี้เจ้าแม่โสรภีค่ะ นี่นะคะใกล้เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นการกิ้งหญ้านะคะ ให้หญ้าเรียบค่ะ อันนี้พี่เขามาจากนนทบุรีนะคะ มาด้วยใจนะคะ มาด้วยใจค่ะ มี เอาหญ้ามาปลูกนะคะ แล้วก็ปลูกเองค่ะ ปรับหน้าดินเอง แล้วก็ปลูกเองค่ะ ก็มี ชาว เอ่อ ชาวบ้านแล้วก็ยูทูบเบอร์แล้วก็ร้านค้ามาช่วยกันปลูกนะคะ พี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่าแรงให้ แต่ว่าพวกชาวบ้านเขาก็ไม่รับนะคะ มาดูความเปลี่ยนแปลงหลังเจ้าแม่โสรภีนะคะ ขอบคุณพี่แหวงนะคะ ได้ช่วยปลูกหญ้าขนดินตั้งแต่เช้านะคะ นี่นะคะ สวยงามค่ะ พอมีหญ้าแล้วก็พอมีหญ้ามาปลูกก็ดูสบายตานะคะ นี่นะคะใกล้เสร็จแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไร่หญ้าเตือนใจนะคะรับปลูกหญ้าไทเปจำหน่ายหญ้า ปูสนามรับจัดสวนทุกชนิดค่ะ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สาม เก้า ขอบพระคุณนะคะ ร้านหญ้าเตือนใจค่ะ ร้านหญ้าเตือนใจที่ นำหญ้าแล้วก็ต้นไม้มาปลูกที่ หลังเจ้าแม่โสรภีนะคะ ขอบพระคุณนะคะ